เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวันสงกรานต์กันแล้ว วันนี้ห้องเรียนครูณีมีนิทานเพลงสนุกๆนะคะ นิทานเพลงเรื่องวันสงกรานต์ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ไปดูนิทานเพลงพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กลางเดือนเมษายน มีวันหยุดสำคัญ ครอบครัวต่างอยู่พร้อมหน้ากัน ทำกิจกรรมมากมาย แสงแดดอากาศร้อน ผู้คนออกมาเล่นน้ำคลายร้อน คือวันสงกรานต์ วันที่ทุกคนสุขใจ
วันนี้หลานมารดน้ำดำหัวคุณยายนะคะ
จ้าหลาน แล้วหลานรู้หรือเปล่าว่าวันนี้สำคัญอย่างไรอีก
อ๋อ วันนี้ก็ต้องไปเล่นน้ำกันสิคะ
นอกจากเล่นน้ำแล้วยังมีความสำคัญอีกมากเลย เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง วันสงกรานต์ถือเป็นวันปีใหม่ของคนไทย มีการทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลนั้นให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การรดน้ำเป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน การสรงน้ำพระจะรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้านและที่วัด การบังสุกุลอัฐิ กระดูกญาติผู้ใหญ่ที่ตายไปแล้ว มีการนิมนต์พระไปบังสุกุล การรดน้ำผู้ใหญ่ คือการไปอวยพรให้แก่ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ การปล่อยนกปล่อยปลา ถือเป็นการล้างบาปที่ทำไว้ และเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้มีแต่ความสุข ความสบายในวันขึ้นปีใหม่ การนำทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้มีความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด
โอ้โห เยอะจังเลยค่ะ วันสงกรานต์เป็นวันที่สำคัญจริงๆด้วยค่ะ แล้วหลานจะทำทุกอย่างหมดไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวยายจะให้คุณแม่พาหลานไปทำทุกอย่างเลยนะ
ค่ะคุณยาย ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กลางเดือนเมษายน มีวันหยุดสำคัญ ครอบครัวต่างอยู่พร้อมหน้ากัน ทำกิจกรรมมากมาย แสงแดดอากาศร้อน ผู้คนออกมาเล่นน้ำคลายร้อน คือวันสงกรานต์ วันที่ทุกคนสุขใจ